โดยสบายดีเด้
เอาสบายด
สบายด
สบา
ี
อ
ยีดี
สบายดีทางสาวใบเนาะโดย
<laughs>
<coughs> เป็นเปิดใจมาก็โดนแล้วแหละแต่บ่รู้ว่าปัจจุบันนี้โสดบ่
ตอนนี้ก็มีคนโอ้คนลมอยู่
แต่ว่าคนลมนี่ใช้คำว่าแฟนแล้วบ่หรือว่าแนวใด
โดย มื้อนี้ถือว่า <coughs> มีทั้งข่าวดีและก็ <laughs> ข่าวบ่ดี
ถ้าบ่ดีคุยในระหว่างลมกันมานี่ คุยฮอดเรื่องอันค่าสินสอดค่าหยังแล้วบ่
<laughs> ก็มีแบบเพิ่นแซวหยอก ๆ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลัดหมู่สู่คู่สู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะบ่ว่าสิเป็น FC เก่าหรือว่า FC ผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่หรือว่ามาเบิ่งคลิปนี้ใหม่ๆทุกคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของบ่าวศิลัดหมู่สู่คู่สู่คนเนาะ ก็คือมื้อนี้ทุกคนบ่าวศิลัดก็ มาบ้านสาวโสดเช่นเก่าเช่นเคยหั้นแหละเพราะว่าทางบ่าวศิลัดนี่ก็เฮ็ดช่อง YouTube มานี่ก็ เกี่ยวกับสาวโสดอยู่แล้วเนาะก็เป็นสาวโสดที่แบบว่าเปิดใจมานี่ก็โดนพอสมควรแล้วแหละสำหรับคนนี้เนาะ ก็บ่รู้ว่าปัจจุบันนี้เพิ่น มีคนแบบ อยู่ในใจแล้วหรือบ่หรือว่ามีคนถูกสเปกแล้วหรือยังประมาณนี้ทุกคนเนาะทางบ่าวแซดก็ ยังบ่รู้มื้อนี้ก็เลยสิได้มาอัปเดตเพิ่นทุกคนเนาะก็สิมาถามไถ่ เกี่ยวกับเรื่องหัวใจของเพิ่นเนาะว่าเป็นแนวใดยังโสดอยู่บ่หรือว่าหนุ่มๆผู้ที่เข้ามาใหม่หรือว่าผู้ที่คือแอบมัก ยังมีสิทธิ์จีบเพิ่นได้หรือบ่ทุกคนเนาะ ไปเดี๋ยวเป็นจั่งใดเราก็เข้าไปติดตามกับสาวโสดคนนี้เราพร้อมๆกันเลย
โดยสบายดีเด้
เอาสบายด
สบายด
สบา
ี
อ
ยดี <laughs>
ี สบายดีทางสาวใบเนาะมื้อนี้
<laughs> แม่น
หรือว่าสาวโสดนั่นแหละเนาะ
โดยโดย
<laughs>
<coughs> เป็นเปิดใจมาก็โดนแล้วแหละแต่บ่รู้ว่าปัจจุบันนี้โสดบ่หรือว่าแนวใด ยังโสดคือเก่าบ่หรือว่าแนวใด
ตอนนี้ก็มีคนโอ้คนลมอยู่
อื
อ๋อ
มอืม
มีคนลมแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าคนลมนี่ใช้คำว่าแฟนแล้วบ่หรือว่าแนวใด
โดย
ยัง
ยัง
ยังบ่
โดย
ก็ถือว่ายังโสดเนาะ
ยังอยู่ในระหว่างคุยอยู่บ่น้องล่ะ
โดย
โอ้อืมๆอ่ะตอนนี้นะเจ้ามีคนลมนี่ประมาณจักคน
คนเดียว
คนเดียว
อืมคนเดียว
อยากลมคนเดียวบ่หรือว่ามีคนเข้ามาจีบเพียงคนเดียว
มีหลายคนอยู่แต่ว่าเลือกลมกับเพิ่นคนเดียว
อ๋ออันนี้คือการตัดสินใจของสาวใบเองเนาะ
อื มอืม
โดย
ที่จะ
โดยโดยโดย
ศึกษาเบิ่งกับเพิ่นเพียงคนเดียวเนาะ
โดย
แสดงว่าเพิ่นนี่แตกต่างกับคนอื่นบ่น้องหล่ะแบบคือทางเจ้านี่จึงแบบมั่นใจ ลมกับเพิ่นผู้เดียวนี่นะ
เพิ่นก็เว้าแล้วเข้ากันหั้นนะ
อื
ก็เลยแบบเลือกที่ลมกับเพิ่นไปก่อน
ม โดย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 
เว้าคือเข้ากันเข้าอกเข้าใจกันเนาะ ก็เลยคิดว่าผู้นี้นี่แหละที่จะลองศึกษาเบิ่งแม่นบ่
โดย
อื
โดย
อื
ม
ม คนลมที่ผ่านมาอกหักและสะบัดนี้
ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าอกหักเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าบางทางสาวใบเพิ่นน่ะยังบ่ได้จมปักว่าสิคบหาหรือว่าเป็นแฟนกับผู้นี้เนาะ
อื
โดย
มันก็ยังบ่แน่บ่นอนเนาะ
ม
โดย
อืมๆๆๆ
จักเปอร์เซ็นต์น้องหล่ะแบบ ให้ใจเพิ่นนี่นะ คิดว่ามีใจให้เพิ่นนี่จักเปอร์เซ็นต์แล้ว
สำหรับตัวเจ้าเอง
ประมาณ60
อื
อยู่ในระหว่าง60รู้จักกันจักมื้อเลย
ม
ตั้งแต่มื้อแรก
ตั้งแต่มื้อแรกเปิดคลิปเลย
โดย
อ๋อก็ถือว่าโดนพอสมควรเนาะ
โดย
โดย
อืมๆๆ
ทิศสองทิศได้เนาะ อืมแบบเพิ่นในการโอ้ลมกันนี่แตกต่างกับคนอื่นนี่หลายพอสมควรบ่น้องหล่ะ
ก็บ่แตกต่าง เวลาลมแล้วก็แบบเข้ากันหั้นนะ
อ
เว้าหยังก็เข้ากันแล้วก็เลยตัดสินใจลมกับเพิ่น
ืม โดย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 
อืม
ทางเพิ่นได้ขอเป็นแฟนแล้วบ่
ตอนนี้ก็ ยัง ขอแบบ ขอโอ้ขอลมกันก่อน
อืมอือๆเป็นแนวใดแบบย้านแบบทางเพิ่นบ่ชัดเจนบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าทางน้องนี่ยังอยากเบิ่งใจกัน
ยังอยากเบิ่งใจกันก่อน
อืมอือๆถือว่าทางเพิ่นก็บ่ได้แบบฟ้าวบ่น้องหล่ะแบบในการแบบ คบหากันนี่นะ
ยัง เพิ่นยังบ่ฟ้าว ก็มีแต่โอ้แต่ลมกันก่อน
อืมโดยโดยโดยก็ถือว่าเพิ่นนี่เข้าใจเราเนาะ
โดย
เพิ่นอายุประมาณเท่าใดน้องหล่ะคือว่า รู้บ่อายุ
อายุเพิ่นก็หลายกว่าน้อง
เออ ได้กว่าเนาะ
โดย
ขออนุญาตถามบ่รู้สิตอบได้หรือบ่ได้บ่จักเนาะเลาเป็นคนทางใด
อันนี้ขอบ่ตอบได้บ่
<laughs> จั่งใด
ตื่นเต้นอีกแล้วเนาะ
ยังบอกบ่ได้บ่
โดย
โดยก็คือว่าหั้นแหละเราก็ขออนุญาตเนาะตอบบ่ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังตัวนี้หนึ่งมาก็มันก็ เป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้าตัวนี้เนาะ
โดย
โดยเราก็ถามเบิ่งซื่อๆโดย
ถ้าเราถามไปแล้วหั้นนะความหมายถ้าคือเรา ทางอ้ายเพิ่นบ่ได้คิดหยังกับเราสินะเนาะมันก็เสียเปล่าแม่นบ่แลเนาะ
อ่าแม่น
แม่นแม่น
เออเราต้องให้ฝ่ายชายยืนยันดีกว่า
โดยอันนี้
เนาะ
โดย
คือคำอธิบายที่เพิ่นยังบอกบ่ได้ว่าเป็นคนทางใดถ้าบอกไปแล้วเพิ่นเอ้าเราคิดไปเองฝ่ายเดียวจั่งซี้เนาะ
แม่น แม
แม่นแม่น
่นนั่นแหละ
แม่นๆทุกคนอยากให้เข้าใจตัวนี้เนาะ
โดยโดยโดย ก็คือได้เห็นหน้าตารูปร่างเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
ถูกใจบ่
ถูกใจอยู่ <laughs>
ถูกใจแล้วอยากลมเนาะ <laughs> โดย ก็แสดงว่าถ้าว่ามีแบบ FC ผู้ที่เห็นคลิปเจ้านี่เป็นคลิปแรกเนาะและเพิ่นอยากทำความรู้จักกับเจ้านี่ก็สิเปิดโอกาสให้เพิ่นอยู่บ่หรือว่ายุติก่อน
ตอนนี้ก็หยุดก่อน
หยุดก่อนเนาะ
อื
โดย
อืม
ม
อือๆ
มื้อนี้ถือว่า มีทั้งข่าวดีและก็ <laughs> ข่าวบ่ดี
ข่าวบ่ดีกับผู้ที่ แอบมักบ่
แม่นแม่น
หรือว่าผู้ที่มาเห็นใหม่เนาะ
โดยโดย
อ่ะก็คือว่าแหละเราก็ คือทางสาวใบเพิ่นก็เป็นสาวเปิดใจเนาะเมื่อเจอคนที่แบบว่าคิดว่าเข้ากับเราได้แล้วเพิ่นก็ อยากลมกับผู้นี้เพียงคนเดียวเนาะ
โดย
บางทีลมหลายคนเพิ่นอาจจะเสียผู้นี้ไปเพิ่น เป็นไปได้อยู่เดะตัวนี้ก็เนาะ
โดย
อืม <laughs>
เพิ่นเว้าจาเก่งอยู่บ่น้องละ
โดย เว้าเก่งอยู่
อืมก็เลยรู้สึกว่าถูกใจและถูกชะตาเนาะ
โดย
ในการโอ้ลมกันนี่พ่อแม่รู้แล้วบ่
พ่อกับแม่รู้
โอ้อือๆเพิ่นแบบได้ห้ามได้หยังอยู่บ่
บ่ได้ เพิ่นก็แล้วแต่ลูก
โอ้อือๆๆ
เพิ่นว่าสิทธิ์ของลูกเนาะ
โดย
โดยโดยโดยทั้งพ่อทั้งแม่ก็ได้เห็นหน้าตาเพิ่นเบิดแล้วบ่
เห็นแต่แม่ แต่พ่อยังบ่เห็น
อืมอือๆๆเป็นแนวใดทางแม่เห็นแล้วแบบ เพิ่นได้ว่าหยังอยู่บ่น้องหละ
บ่ เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยัง
อืมอือๆๆ
อายุเพิ่นหลายกว่าทั้งพ่อทั้งแม่บ่หรือว่าลดกว่าพ่อกว่าแม่
หลายกว่าพ่อกว่าแม่
อ๋อ
อื มอือๆๆโดยแต่ก็คือว่าอายุบ่สำคัญเนาะ ขอแค่เรารักกันเข้าใจกันก็พอ
โดย
แต่ว่าคนนี้คุยกันแล้วเข้าอกเข้าใจกันแล้วนี่สามารถเอาเป็นผัวเป็นเมียได้บ่สำหรับตัวเจ้า
ได้
ได้เนาะอันนี้คือเว้าพื้นแบบเจ้าตกลงกันเองหั้นนะแบบตกลงกันได้ทุกเรื่องราวอะเนาะ
โดย
อืม
อายุบ่เกี่ยวเนาะ
โดย
อืม
แบบมีการแบบว่านัดเจอกันอยู่บ่น้องหละ
ตอนนี้ยัง
อืมยังเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
จั่งใดก็ คุยกันศึกษาเบิ่งใจกันไปเรื่อยๆเนาะ จนกว่าสิมั่นใจพู้นแหละ
โดย
คุยในระหว่างลมกันมานี่ คุยฮอดเรื่องอันค่าสินสอดค่าหยังแล้วบ่
<laughs> ก็มีแบบเพิ่นแซวหยอกหยอกหั้นนะ แต่ว่ายังบ่ได้แบบว่าเท่านั้นเท่านี้ยังบ่ได้เว้า
อ๋อ
อืม
อ๋อคือเพิ่นแซวเพิ่นแถเพิ่นถามแบบแซวๆ
โดยโดย บ่แซวเพิ่นกลับแหน่บ่ว่าเท่าใด
โดย
<laughs> เท่านั้นเท่านี้บ่อ้ายสิสู้บ่แนวนี้บ่นี่
เออ
เพิ่นแซว
เป็นการ
แม่น
คือเฮาก็แซวกลับบ่
แซวกลับบ่
ๆเออเพิ่นแซว
โย
เป็นการแซว
กลับเด้
บ่กล้าแซวเด้อเฮาแซวยังเพิ่นไปเลยเนาะ
แซวเพิ่นเลาคิดเอาอีหลีบ่แรงเนาะ
เออ
บ่แหละว่าซั่น
ยังบ่ได้ให้ คำตอบอิหยังเพิ่น
อืมอือๆโดยโดยโดยเพิ่นก็มีการถามอยู่เนาะ
โดย
คือ
คิดว่าอีกโลนบ่จั่งสิบอกเพิ่นค่าสินสอดนี่นะ
แม่น
ก็ ให้แน่ใจก่อน
อื
ยังบ่อยากแบบย้านแบบเราคิดไปเองอะเนาะ
ม โดยโดยโดย
อยากเบิ่งอยากหยังศึกษากับเพิ่นไปก่อน
โดย
อืม
ถ้าเกิดมันมีใช่คันสิถามจังเนาะถ้าแบบเจ้าลมกันแล้วเพิ่นมักฮักกันอีหลีเนาะ บัดเจ้าบอกค่าสินสอดเพิ่นไปเพิ่นรับบ่ไหวจั่งซี้เดะซะ
เราก็ลดลงบ่
รับ แม่น ก็ลดลง เพราะว่า
<laughs> อ๋อใครอยู่ซั้นเนาะใครอยู่ใครอยู่เออได้อยู่ซั้นนะ
เยอะ เรายังบ่ได้คันเนาะ
ได้โอเคถ้าได้ใช่ไหมนี่ซะ
แม่น
อยู่
อืมอ่ะคือว่าเนาะความฮักเราเนาะ
<laughs>
ถ้าว่า
หรือว่าแพงเกินบ่
แสดงว่าเออเพิ่นก็ยังมีสิทธิ์อยู่ซะเนาะ
แม่น
แพงก็สามารถ ลดลงได้เนาะ
ต่อว่ากันได้เนาะเออต่อ
โดย
อืมโอ้ลมกันได้
ขึ้นต่อลงคือว่าแหละบ้านเราก็ได้ อืมเพราะว่าส่วนหลายคนที่ถามค่าสินสอดเพราะว่าเขาอยากรู้ค่าสินสอดก่อนลมบางทีหั้นนะเขาย้านสู้ค่าสินสอดบ่ไหวถ้าลมกันไปแล้วก็แต่คือเจ้าเว้ามานี่ก็โอเคอยู่เนาะ
<laughs>
โดย
สู้ให้ก็ ต่อกันคือว่าแหล้วเนาะ
โดย
โดยเพิ่นก็ให้โอกาสต่อให้ทุกคนเนาะ อ้ายเพิ่นก็คือสิยิ้มเปิ้นแล้วตอนนี้เนาะเออเรื่องค่าสินสอดเพิ่นก็มีการต่อรองได้ทุกคน อื
เออ
ม
โดยโดย กินข้าวเช้าแล้วมื้อนี้
ยังบ่ได้กินมื้อนี้
บ่อยากบ่หรือว่าแนวใด
แม่น กินข้าวสวย
อืม
ลดหุ้นบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้ลดใด เรื่องกินนี่เต็มที่
<laughs>
<laughs>
ส่วนหลายแบบกินข้าวสวยประมาณ 10 โมง 11 โมง
อื
อืม
มอือ
ก็ต้องกินตามเราอยากหั้นแหละเนาะอยากอะไรกินนั่น
โดย
ก็ถือว่ามื้อนี้ก็ถือว่าลมแรงเด้อทุกคนมื้อนี้ก็ได้
โดย โดยบ่ได้ไปดินบุญบ่มื้อนี้
แม่น บ่ได้ไป
มีงานบุญได้มื้อนี้อืมเป็นไดบ่มีคู่หรือว่าบ่มีหมู่
ใด บ่อยากไปหั้นนะ เพราะว่าอากาศมันหนาว มันมีลมแบบนี้ แล้วก็เลยบ่ได้อยากไปไส
อืมอือๆแม่นมื้อนี้ถือว่าอากาศนี่ค่อนข้างว่าลมแรงเนาะ
โดย
เออโดยๆก็เลยอยู่เรือน อยู่เรือนกับไผมื้อนี้
อยู่คนเดียวมื้อนี้
ทางท้าพ่อท้าแม่เพิ่นไปไสซะ
พ่อเพิ่น ไปนา
อื
แม่เพิ่นอยู่เรือนแม่ใหญ่
ม โดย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  ก็คือแบบว่ามื้อนี้ก็ทางเราก็มาตามคำเรียกร้องหรือว่าคำขอของ FC หลายๆท่านเนาะที่ว่าเพิ่นนี่อยากโอ้อยากลมนำอยากทำความรู้จักแต่คือทางน้องนี่ก็ยุติไว้ก่อนเนาะ
โดย
โดยโดยก็พู้นแหละ จนกว่าว่าเออสมมุติมื้อใดมื้อหนึ่ง บ่สมหวังหรือว่าหยังก็ค่อยว่ากันใหม่เนาะ
ค่อยมาแจ้งให้ FC รู้ใหม่เนาะ
โดย
เพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็คิดว่าเจอแล้ว คนที่เราคิดว่าแม่นสำหรับตัวเราก็อยากลมเบิ่งก่อน
โดย
แต่ทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้มีอัน ปฏิกิริยาแบบให้เจ้าแบบเออปิดใจคบกับอ้ายออกสถานะขึ้นกับอ้ายบ่จั่งซี้นะเลาก็บ่ได้ชวนบ่ได้เว้าบ่
ตอนนี้ก็ยังได
อ
ยังบ่ได้เว้า
ื ม
โอ้สงสัยเพิ่นก็ง่ายง่ายคือแบบต่างคนต่างยังบ่มั่นใจกันปานใดแม่นบ่นี่
โดย อยากโอ้อยากลมไป
อืม
ก่อน
โดย ให้มั่นใจแน่ใจเนาะ
โดย
เอาคือว่าแหละอิหยังก็แล้วแต่เนาะเวลาเท่านั้นแหละสิเป็นคำตอบให้เราได้
โดยแม่น
ปัญหาอยู่ที่ว่ามันสิไวหรือช้าเท่านั้นแหละเนาะ
โดย
อืม
คุยกันได้มื้อนี้นะ
โดย คุยกันแล้ว
มื้อหนึ่งคุยกันจักเทื่อ
มื้อละเทื่อ
โอ้ พอหอมปากหอมคอ <laughs> ในการคุยกันนี่แบบเพิ่นบ่ชวนคุยแบบเรื่องการถาม การโอ้การลมแบบนี้หั้นนะ
โดย ก็เพิ่นถามแล้วก็น้องก็ถามเพิ่นนำ
อ
ต่างคนืต่างถามต่างตอบต่างว่ากันแหละเนาะมัน
ม
โดย
จั่งสิคุยกันได้ว่าซั้นซะ
โดย
โดย
เออถ้าสมมุติว่ามีแต่เพิ่นถามทางนี้มีแต่โดยจ้าโดยจ้ามันก็ไปต่อกันบ่ได้จั่งซี้เนาะ
<laughs>
แม่น
เออ
อืม
<laughs> โดยมันต้องแบบนี้ในการอบรมกันเนาะมันถึงสิเข้ากันได้หั้นแหละ
โดยเลย
โดย
อืม <coughs>
ถือว่าสถานะหัวใจก็ตอนนี้ก็ยัง บ่ปิดใจแต่ว่ามีคนศึกษาเบิ่งใจแล้วเนาะ
โดย
ยังบ่ถึงขั้นว่าปิดใจทุกคนเลยก็มาลุ้นกันต่อไปเนาะ
ถ้าเกิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นอยากให้เจ้าปิดออกสื่อนี่เจ้าก็สิยอมบ่สิปิดอยู่บ่
ปิดถ้าแน่ใจ
ถ้าแน่ใจแม่นบ่ถ้าคิดว่าเจ้านี่มั่นฟันธงกับเพิ่น100%เนาะ
โดย โดย
เออแล้วการกระทำเพิ่นเฮ็ดให้เจ้านี่เชื่อได้เนาะ
โดย แม่น
อย่างเช่นหยังแหน่น้องหล่ะ
พร้อมปิด ที่เจ้าต้องการให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เห็นว่าซี้ซะ
การ
แม่นๆคนเรามันต้องมีเดะเนาะ
อา
ก่อนสิปิดคลิปปิดใจเพื่อเพิ่นหั้นนะต้องมีแบบขอให้เพิ่นพิสูจน์อิหยังสักอย่างเลย
กันโอ้ก็ลมกันไปเบิ่งก่อน
<laughs>
<laughs> ยังบอกบ่ได้
ยังบอกบ่ได้ยังบ่มั่นใจแม่นบ่คันว่าบ่มั่นใจนี่ก็คือยังบอกบ่ได้แหล้วเนาะ
โดย โดย
อ่ะรอให้มั่นใจกว่านี้ก่อนซั้นน่ะ อ่ะ
โดย
จั่งใดก็เพราะว่าถ้าว่ามื้อใดมันปิดใจก็ต้องออกสื่ออยู่แล้วเนาะคนเขาก็สิได้รู้คือกัน
โดย
อืม อ่ะก็ให้เวลาทั้งสองคนเพิ่นเนาะได้ศึกษาเบิ่งกันอีกตื่มหั้นแหละ
โดย
ตอนนี้ก็อยู่ใน60%รอให้เต็ม100%ก่อนเนาะ
โดย
<laughs>
<laughs> อีก 40เนาะก็ขึ้นอยู่กับอ้ายเพิ่นบัดนี้
โดย อืม
สิเฮ็ดแนวใดจั่งสิได้ใจทางน้องใบไปครอบครองเต็มร้อย
อืม แต่ก็ทางชาวใบก็ได้ถามละเอียดเพิ่นบ่เรื่องอัน เมียเพิ่นหั้นนะแบบเพิ่นปะเพิ่นร้างกันบ่หรือว่าแนวใด เพิ่น
โดย ก็มีถามอยู่ ถามเพิ่นอยู่
เพิ่นเลิกรากันบ่หรือว่าแนวใดเพิ่นน่ะ
โดย เพิ่นเลิกรากันแล้ว
อ๋อ
อืม คือทางน้องบ่ได้ติอิหยังเพิ่นบ่
บ่ บ่ได้ติ
ถือว่าโอเคเนาะ
โดย
ลูกหยังเพิ่นก็อยู่นำเพิ่นบ่
เออ
บ่ เพิ่นบ่มีลูก
เพิ่นบ่มีลูก
อ
อ๋อเคยมีเมียแต่บ่มีลูกจั่งซี้บ่
ืม
โดย
อ๋อ
โดยโดยโดย
ก็ไคอยู่ซั้นเนาะสิได้มาสร้างลูกอยู่พี้ <laughs> แซวเพิ่นแหน่จักหน่อยทุกคนเนาะ
มาสั่งสาอยู่พี่
โดยบ่แม่นหยังดอกก็อยากให้ถามละเอียดเพราะว่ามันก็ มีหลายคนเนาะเจอแบบบางคนก็ลักเมียมาลมซี้หั้นนะ แต่ว่าเพิ่นโสดมาหลายปีแล้วติ
โดย
อืม
โดย
ก็ได้รู้เรื่องแบบ เรื่องราวของเพิ่นหลายพอสมควรบ่
ก็มีถามอยู่แต่ว่าบ่ได้แบบถามแบบ <laughs> สิเว้าแนวใด
เจาะจงลึกบ่
โดย
เจาะ
เออ
แม่น
เป็นจั่งใดคือย้านก้าวก่ายเพิ่นบ่หรือว่าแนวใด
ก็บ่ได้ย้านแต่ว่าบ่ได้ถามไปเกินนั้นมีแต่เพิ่นบอกเองหั้นนะ
อืมอือๆๆ
อ๋อคือเพิ่นเว้าเองเสนอมาเองเนาะ
โดย
คล้ายๆแบบสไตล์แบบเพิ่นแนะนำเนาะแนะนำตัวเองว่าเพิ่นเป็นแนวนี้มาแนวนี้เนาะ
โดย
แต่บ่มีข้อหยังที่ต้องติเพิ่นบ่
บ่ บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
รวมๆแล้วทั้งหน้าตาบุคลิกนิสัยใจคอตอนนี้ก็ถือว่า มัดใจเจ้าได้แล้วแม่นบ่ตอนนี้
โดย
อ๋อ
<laughs> เออ
<laughs> อยากรู้เด้ผู้ชายคนนั้นเป็นไผเนาะ
โดยมาลุ้นกันเนาะทุกคน
<laughs>
มื้อใดพร้อมก็คิดว่าน่าสิรู้เนาะว่าทางอ้ายเพิ่นเป็นไผเออเป็นคนลาวหรือเป็นคนไทย
โดย
บอกประเทศนี่ก็บ่ได้บ่
ตอนนี้เขาบ่ตอบ
<laughs> โดยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
โดยโดย
เออก็คือว่าเราก็ต้อง กักเขาไว้นำคือกันเนาะ ที่เราเพิ่นสิออกชี้แจงแต่ฝ่ายเดียวเราก็มันก็บ่คือเนาะ
โดย แม่น
โดยก็คือว่าหั้นแหละเราแต่ละคนมันก็บ่คือกันบางคนก็อยากให้บอกบ้านบอกเรือนบอกชานก็แม่นแต่ก็เว้าเรื่องความส่วนตัวของเราเนาะ
โดย
<coughs> คือว่าหั้นแหละอยู่ในระหว่างเบิ่งใจทุกคนเลยที่ให้จะแจ้งหมดทุกเรื่องก็เป็นไปบ่ได้ ถ้าผิดพลาดมาไผเสียเราเป็นคนเสียเพราะว่าเราเป็นคนเสนอเว้าเองเนาะ
โดย แม่น โดย แม่นแม่น
เพิ่นก็บ่ได้ชวนเจ้าไปอยู่นำบ่
ตอนนี้ยังแหละ
ถ้าเพิ่นชวนสิกล้าไปอยู่บ่
กล้าไป
กล้าไป
เออ
ฟันธงเลยว่ากล้าไปถ้าชวนแม่นบ่
สมมุติเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่น
โดย
โทรมาชวนเลยได้ซะสบาย
ไปบัดนี้บัดโทรมาชวนว่า ข่อยบอกตอนไหนวะว่าอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
ข่อยว่าหยอกซื่อๆนะว่าซั่น
ไปว่าติ
หยอกๆเนาะทุกคนอาจสิบ่ไวขนาดนั้นเนาะ
แม่น
ในการไปก็ต้องแบบมี
โดย
คือว่าแหล้ว
การร้องขอก่อนได้เนาะ
ก่อนสิไปต้องแห่ขันมาก่อนเนาะ
แม่น
โดยแม่น
แห่ขันหมากมาก่อนก่อนสิไป ผูกข้อต่อแขนพู้นแหละจั่งสิไปอยู่นำกันได้ บ่แม่นว่า
โดยโดย
ชวนไปปึ๊บไปปั๊บโลดเนาะมันจักแนวใดมันก็เราเป็นผู้หญิงเนาะยังบ่เคยมีครอบครัวอีกทุกคนเนาะ
โดย โดย
โดยโดยอ่ะโอเคเนาะซั้นเนาะ
โดยเราก็ขอสิขอรบกวนเวลาเพียงเท่านี้แหละก็คือ
อ่า
แม่น
มา
โดย
เป็นสื่อกลางให้ FC หลายๆคน มามื้อนี้ก็ถือว่าล่ะมีทั้งข่าวดีกับอ้ายเพิ่นแล้วก็ข่าวบ่ดีกับหนุ่มที่แอบมักหั้นแหละ
โดยโดย
โดยแม่นล่ะ
แต่ก็ยังบ่ถึงขั้นว่าสิร้ายเกินเนาะเพราะว่าอยู่ในระหว่างเบิ่งใจกันซื่อๆเราก็ติดตามรุ่นต่อไปหั้นแหละว่าสิเป็นแนวใดต่อทุกคนเนาะ
แม่น แม่นแม่น โดย
อ่ะมื้อนี้ก็ขอตัวกลับก่อนบัดนี้สำหรับสาวใบเนาะบัดนี้เนาะ
โดยโดยอ่ะสบายด
โดยเอาสบายด
สบายดี
ส
ี
เด้อ
บายดีี
ก็โอเคทุกคนเนาะทางเราแล้วก็ทางบ่าวศิลาแล้วก็ทีมงานเนาะก็ได้เข้าไปโอ้ไปลมก็ไปถาม เรื่องหัวอกหัวใจของสาวใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะก็หวังว่า FC หลายๆคนก็สิ ได้ยินแล้วก็ได้เห็นจากปากทางสาวใบเพิ่นได้เว้าออกมาเองเนาะทางเราก็มีแต่ถามแต่เรื่องคำตอบนี่ก็เป็นของสาวใบเพิ่นเป็นคนตอบทุกคนเลย สำหรับ FC ผู้ที่แอบมักหรือว่า FC ที่เข้ามาใหม่คิดว่ามักเนี่ย ต้องอดใจรอแหน่จักหน่อยทุกคนเนาะ รอลุ้นว่าทางสาวใบนี่เพิ่นจะตัดสินใจคบหากับอ้ายผู้ที่ลมทุกมื้อนี้หรือบ่ก็คือว่าแหละเพิ่นก็ อยากขอศึกษาเบิ่งใจเพียงคนเดียวทุกคนเนาะ เขาเอิ้นว่าจั่งใดแสดงความจริงใจต่อกันและกันระหว่างผู้หญิงกับฝ่ายชายทุกคนเนาะคือเพิ่นก็แม่นแน่นอนเพิ่นก็เป็นสาวเปิดใจหั้นแหละเมื่อเปิดมาแล้วก็ เมื่อเจอคนที่คิดว่า ดีสำหรับเราคิดว่าเรานี่มักเนาะว่าซั่นซะ คิดว่าเขาสิดูแลเราได้ประมาณนี้ทุกคนเนาะเราก็ทางเพิ่นก็สิขอตัดสินใจคุยกับเพิ่นลองเบิ่ง กับผู้ชายคนนั้นแต่ก็ยังบ่ออกชื่อเสียงเรียงนามแล้วก็ยังบ่บอกว่า คนทางใดเพราะว่าถ้าบอกไปแล้วคือความหมายเพิ่นก็ย้านแบบว่า ทางเพิ่นนี่คิดไปเองเออเองซี้เนาะทางแบบย้านฝ่ายชายเพิ่นบ่คิดคือเพิ่นคิดจั่งซี้นะแล้วความเสียหายมาก็สิตกมาที่สาวใบทุกคนเลย ก็หวังว่า FC จะเข้าใจใน ที่สาวใบเพิ่นตอบมาเนาะทุกคนเนาะ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้า ผู้ใดข้องคาใจในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวบ่าวสัตว์ก็สิมาถามสาวใบเพิ่นเติมอีกในมื้อหน้าทุกคนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบใจสำหรับ FC ผู้ที่เบิ่งคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนาะทุกคนเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเนาะขอให้มี เงินคำทองไหลมาเทมาร่ำรวยตลอดปีตลอดชาติทุกคนเนาะ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็บ่าวแสก็สิขอตัวกลับก่อนเนาะทุกคนเนาะโดยเอาสบายดีเด้อ